MARU Shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass Ready เติมเลย แถมยังมีบริการกดผล Blox Fruits และบริการกด game pass ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง rate บริการ EXP คูณ 2 rate ราคาเงินม่วง สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน Discord ที่มีชื่อว่า Universal Time นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งอันนี้ไม่น่าเล็กไม่น่าน้อยนะครับ คือเขาประกาศอันใหญ่เลย อันยาวเลย มีเฟส1เฟส2เฟส3เฟส4เฟส5ด้วย คือน่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอัปเดตในครั้งนี้แหละนะ เอาละเดี๋ยวเรามาแปลไปด้วยกันนะครับนะ แล้วก็ยังทำโหมด 1v1 นะฮะ ก็คือโหมด 1-1 กันเองครับ แล้วเขาบอกว่าในแต่ละสัปดาห์ที่เราทำออกมา เขาบอกว่าเขาตั้งใจและเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับนะ อ๋อ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้น่าจะเป็นหัวข้อใหญ่เลยนะ มีวงเล็บไว้ด้วยนะครับนะ เฟส1อันนี้ก่อนที่เขาจะเข้าเฟส1เขาพูดอะไรเนี่ย เฟสแรกนะครับนะ roadmap ก็คือ stand แล้วก็สเปคนะต่างๆนะครับ stand ต่างๆ ทุกตัวเลยแล้วก็สเปคต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ยากสำหรับเขานะว่าเขาแบบคิดแต่ละตัวว่าจะให้ออกมายังไง ให้ดูคนดูแบบตะลึงอย่างเงี้ยเอฟเฟกยังไงท่า pose ยังไง stand เป็นยังไงก็เขาก็ต้องคิดแหละว่าต้องทำยังไงให้คนดูตะลึงนะ ส่วนที่ 2 เฟสที่ 2 เฟสที่ 2 อันนี้คืออะไร โมเดลหรือไอเทมบางชิ้นทำไปแล้ว quest และสคริปต์ยังไม่ได้ทำอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นระบบ quest เดี๋ยวผมจะรวบนะครับ โมเดลไอเทมแล้วก็ quest บางโมเดลหรือไอ quest หรือไอเทมเนี่ยสคริปต์ของเขาของมันยังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปแล้วนะ ส่วนไอเฟส3เนี่ยเขาบอกว่าจะทำ 1v1 นั่นเองนะครับโหมด 1-1 นั่นเองนะครับนะโหมด 1v1 ในเฟส3เนี่ยสิ่งนี้ได้ทำไปแล้วประมาณ4ส่วน3แผนที่เกือบเสร็จแล้ว เนื่องจากความคืบหน้าเก่าๆ จากก่อนหน้านี้จึงใช้เวลาไม่นานเลย เขาน่าจะประมาณเอาสคริปต์11 เก่ามาทำใหม่นะครับ ก็โอเคนี่แหละ คือไอ้โหมด 11 เก่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นนะ เพราะผมซื่อคนไม่ค่อยเก่งนะครับนะ ก็เลยหยิบสคริปต์เก่าขึ้นมาทำแล้วก็น่าจะ map เก่าขึ้นมาทำนะ แต่เอามาปัดฝุ่นใหม่นะครับ ส่วน Big Fix Phase 4 นะครับ มาดูกันเลย การแก้ไขข้อบกพร่องในระยะที่ 4 ค่อนข้างชัดเจนว่าเราจะวิ่งไปรอบๆ จุดบกพร่องเกี่ยวกับขาตั้ง ข้อมูลจำเพาะเราจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าหลังจากที่เราทำในขั้นตอนอื่นๆ และเราจะทำการตรวจสอบเว็บบนขาตั้ง ข้อมูลจำเพาะเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างทำงานโดยไม่มีปัญหา อารมณ์แบบก่อนที่จะปล่อยเกมก่อนนะครับ อย่างแรกเขาต้องเช็ค stand ที่เขาจะปล่อยออกมานะครับ stand สเปคปล่อยออกมา เช็คหรือ test ทุกตัวเนี่ยนะครับว่าแต่ละตัวนั้นอ่ะไม่มี bug สเปคอย่างเช่นเคียวโยมทูตใช่ไหมเออนั่นแหละเคียวโยมทูตไม่มี bug แน่นอนเราเตรียมปล่อยแน่นอน stand Star Platinum The World อะไรต่างๆนะครับ แน่นอนไม่มี bug เตรียมปล่อยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับเขาต้องมาไล่เช็คทีละตัวนะว่า เราจะปล่อยหรือเปล่านะหรือเราต้องมาแก้บั๊กที่หลังนะครับประมาณนั้นแหละเฟสที่ 5 ก็คือการปลดปล่อยการเปิดตัวเฟส 5 และในที่สุดในช่วงสุดท้ายคือจักรวาลใหม่หลังจากขั้นตอนข้างต้นเสร็จสิ้นเราจะปลดปล่อยและหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยกระจายความสับสนและอื่นๆอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทั้งหมดถามว่า เกมจะปล่อยตอนไหนคือเขาบอกทุกขั้นตอนเลยนะว่าอะไรยังไม่เสร็จมั่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ stand บางตัวยัง rework ไม่เสร็จนะครับอย่างที่ 2 เลยโมเดลไอเทม quest บางสคริปต์ก็ยังไม่เสร็จนะบาง quest บางโมเดลก็ยังไม่เสร็จนะแล้วก็โหมด 1-1 เนี่ยอันนี้ใกล้เสร็จละโหมด 1-1 เขากะว่าจะทำเข้ามาใกล้เสร็จละคือแบบง่ายที่สุดละ ประมาณนี้แหละแล้วก็อันนี้ก็แก้ไขนะครับเฟสที่ 4 เฟสที่ 5 ก็คือวันวางจำหน่ายเองนะครับฟังชัดๆและฟังให้ดีนะครับเฟสที่ 5 อันนี้ก็คือจักรวาลใหม่จะได้เริ่มขึ้นก็ต่อเมื่อ 1-4 เฟสเนี่ย ที่ผ่านมาต้องเสร็จให้หมดก่อนนะครับนะถึงจะปลดปล่อยหมายเหตุเราทำงานทุกวันเพื่อพวกคุณแอบทำทุกอย่างเพื่อให้พวกคุณได้รับการอัปเดตเช่นกันเพื่อให้พวกคุณรู้ทุกสิ่งที่เราทำทั้งหมดที่เราขอคือรอและขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราสิ่งที่ดีที่สุดเราสามารถทำได้ตอนนี้เลยก็คือรอไม่ต้องไปถามหมดหรือคนสร้างเกมแล้วว่าเอ้ยเมื่อไหร่เกมจะวางจำหน่ายในตรงนี้ผมจำได้มีโพลอยู่นะเขาบอกว่า กรุณาให้คะแนนเราหน่อยนะว่าแต่ละสัปดาห์หรือวันเนี่ย เราเอา sneak peek ให้พวกคุณดูเนี่ยเร็วหรือช้ามันจะมีระดับช้า ก็งั้นๆแหละเอ้ยปานกลางก็ไม่ได้เร็วมากไม่ช้ามากเอ้ยเร็วนะนายลงเร็วมากเลย อัปเดตเร็วมากเลย อันดับที่5นะครับโอ้โหโคตรเร็ว Made in Heaven ผมก็โหวตช่วยใจเขานะประมาณ5เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจิตผิดโมด้ามั้งอันนี้ผมให้ดูอย่างวะ น่าจะยังอะ ว้าวเป็น7เพจโมด้าที่ยาวสมกับสมแล้วที่มันเป็น7เพจโมด้าก็ experience now in work
無駄。このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
โอ้ เวลาต่อยมันมีเสียงพูดของโจลูโน่ด้วยใช่ไหม
今だ、どうだ、無駄。
ว้าว รายละเอียดนี่มันอะไรกัน เจ๋งๆโอ้ bomb ทิ้ง bomb ว่ะทิ้ง bomb สวย
ザワールド。
ตอนเสก stand กับเก็บ stand มีเสียงด้วยเว้ย
ザワールド。
อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยว
スタープラチナ。
อ๋อ เฮ้ย
メイドインヘブン。
ว้าว ว้าว
スタープラチナ。
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ゴールドエクスペリエンス。
โอเคเฟี้ยวจริงๆโอ้ย Who will be sacrificed โอ้ Be down upcoming be down rework ใช่ อุ้ยโหแค่ท่าโพสท่านผู้ชมแค่ท่าโพสเว้ย <laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นวะทัก
無駄なことを。
อ้าย อ้าวขอฟังใหม่
無駄なことを。始末すべき宿命、抹消すべき因縁。
โคตรชอบอ่ะจริงๆโคตรชอบเสียงเลย
ザワールド。
รออย่างนี้เหรอแค่ท่าเก๊กเฉยๆรออย่างนี้เหรอเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ゼロ。
อู้ ว้าว
不死身不老不死スタンドパワー。青ざめたな。
โอ้โหเฮ้ยท่าปามีดทำให้ผมขนลุก ขอดูไหม
不死身不老不死スタンドパワー。青ざめたな。
โอ้โอ้ว้าวว้าวเฟี้ยวจริงๆ
スタープラチナ。スタープラチナ。
ตอนเก็บ stand ก็ยังมีเสียงอาจจะ แมงปอม แมงบอม Go Experience Requiem Light Creation อู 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 โห <laughs> คิมสันเบอร์ หน้าตาน่ากลัวจังวะ
そのまま帰った方がいい。キングクリムゾン。
ชูแช่
ゴールドエクスペリエンス。今だ、どうだ、無駄だ、もらった。
อืม อืมอืมอืม เฮ้ย KC คิงสัน AU ว่ะเฮ้ย เดี๋ยวกำลังจะ อ๋อ เดี๋ยวกำลัง remodel re-effect โอเค โคตรคิดถึงเลยตัวนี้ อ๋อ โอ้เชนิก โอ้ นิวบาเลตพันว่ะ สวยอยู่ อุ้ย ชินิงามิ ว้าว คิดถึงนายจังเลยแฮะ โอ้ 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 เบอร์ อู้
なぜ僕にこんな能力が身についているのか知らないが、せいぜい利用させてもらうかな。
โอ้ท่าเดิน smooth โคตร smooth อะเอ็นหน้า เอ็นหลัง เอ็นซ้ายขวา เท่จัด อันนี้น่าจะเป็นตอนโดนต่อยมั้ง เออ
やれやれ。
โอ้โห ระบบ ฮิวเท่เกิน
領域展開。
อู้ยกูจส อู้
領域展開。無料空所。皮肉だよね。
อืม
全てを与えられると何もできず。
อ๋อ อ่า เอ้ย New Summon บวกเอฟเฟกต์แล้วก็เสียง เฮ้ย จริงเหรอ
ゴールドエクスペリエンス。
ว้า โอ้แม่สาวน้อย ให้มันได้อย่างนี้สิ เดี๋ยวสตาร์เพนัมเป็นไง
スタープラチナ。
อู้ ตอนเสก stand มาโคตรเฟี้ยว
スタープラチナ。
ใช้ได้ใช้ได้
キラークイーン。
โย่ ว้า
キラークイーン。キラークイーン。
เอฟเฟกต์ตรงใจ เฮ้ย เฮ้ยตอนโดนกลางอาณาเขตใส่อะ
領域展開。
โอ้
無料空所。皮肉だよね。全てを与えられると何もできずに。
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวหน่วย10 ร้อยพันหมื่น50,000 damage โอ้ยโกงจังโกงเกินไม่ใช่แล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็นระบบกลางอาณาเขตนะคือเรากลางอาณาเขตปุ๊บแน่นอนคนอื่นจะเข้ามาไม่ได้นะครับ
無料
ประมาณแบบกดตอนใช้ใช่ไหมอาณาเขตก็จะโดนสร้างนะท่านผู้ชมนะดูนะดูใหม่นะ ดูตอนที่มันสร้างนะ
領域展開。
บ้า ให้มันได้อย่างนี้สิแม่สาวน้อย อันนี้ลีน่า จะโอ้โหหล่อขึ้นใช่ไหมอันนี้หล่อขึ้นใช่ไหมอ๋อบอกอันใหม่กับอันเก่าด้วย อันนี้น่าสีเข้มกว่าสีเข้มกว่า อะไรวะเนี่ย แซนเหรอ อุ้ย ชูชี่
キングクリ
そこだ。
キングクリそのまま帰った方がいい。キングクリ
อือฮึ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ตอนเซ็กส์ โอ้เอฟเฟกต์ตอนเซ็กส์ stand ของคิมสันโคตรเท่เลยว่ะ อะจะฮะ โอ้ว้าวเคียว ริปเปอร์ remodel ว่ะ บ้า เอฟเฟกต์ เฮ้ย เอฟเฟกต์ตอนเสกมาโคตรจะแบบ ว้าว เฮ้ย โอ้ ว้าว เอาหมดแล้วเหรอดูไปดูมาหมดแล้วเหรอ ได้แค่นี้เหรอฮะ โอ้แต่ก็เป็นอัปเดตที่แบบ ถูกใจอะถูกใจจริงๆอะไม่รู้จะพูดคำไหนอะนอกจากคำว่าถูกใจอะนะ ก็คลิปนี้ผมก็ว่าน่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับ Universal Time นะจ๊ะ